คุณเคยได้ยินตำนาน ดงมหากาฬไหม ป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้า เพราะสมบัติที่ซ่อนอยู่ มันไม่ได้ให้ใครง่ายๆ คืนนี้ เราจะพาคุณเข้าไปสัมผัสความลี้ลับ เสียงกระซิบในความมืด รากไม้ที่พาดเต็มทาง ดวงตาสีแดงที่จ้องมองคุณทุกฝีก้าว มีเพียงผู้กล้าที่จะค้นพบสมบัติ แต่ผู้ที่โลภเกินไป จะต้องเผชิญกับความสยองเหนือจินตนาการ คุณกล้าเข้าไปในดงมหากาฬนี้หรือไม่ กดติดตามและดูเรื่องราวทั้งหมด เพราะความลับของสมบัติอาถรรพ์กำลังรอคุณอยู่ เสียงลมพัดกระทบใบไม้ในดงมหากาฬทำให้เกิดเสียงครืดคราดคล้ายมีใครกำลังเดินตามอยู่ข้างหลัง แสงไฟฉายส่องไปไม่ถึงความมืดลึกทุกกิ่งไม้เหมือนมือปริศนาคอยจับตัว ผมเดินตามแผนที่เก่ามือไม้สั่นเล็กน้อยแต่ความโลภอยากเจอสมบัติทำให้ก้าวต่อไป กลิ่นชื้นของดินและผักเน่าเหมือนมีบางสิ่งซ่อนอยู่ใต้พื้นดิน อยู่ดีๆเสียงน้ำหยดดังเป็นจังหวะช้าๆทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้น ผมหยุดยืนฟังเสียงนั้นเหมือนใครกำลังเรียกชื่อผม ใบไม้สั่นไหวโดยไม่มีลมผมกลืนน้ำลายลมเย็นพัดเข้ามาทำให้ขนลุกซู่ ทันใดนั้นแสงไฟฉายสะท้อนกับบางสิ่งที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน มันคือโครงกระดูกเก่ามีเครื่องประดับทองคำเก่าแก่พันรอบคอ ผมอยากก้าวถอยหลังแต่เท้าติดกับรากไม้เหมือนมีแรงดึงจากใต้พื้นดิน เสียงหัวเราะเผาเบาๆก้องอยู่รอบตัวราวกับดงมหากาฬทั้งดงมีชีวิต หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดผมยกไฟฉายขึ้นส่องอีกครั้ง มีรอยเท้าเล็กๆปรากฏขึ้นรอบตัวเหมือนใครเพิ่งเดินผ่านไปเมื่อวินาทีที่ผ่านมา ผมได้ยินเสียงกระซิบอย่ามาที่นี่ แต่ไม่มีใครอยู่รอบตัว ความมืดค่อยๆกลืนแสงไฟฉายมือไม้สั่นจนแทบทำไฟตก ผมตัดสินใจวิ่งแต่รากไม้พาดเต็มทางเหมือนกับว่าดงมหากาฬกำลังปิดทางนี้ ทันใดนั้นเสียงดังเปรี้ยงจากข้างหลังเหมือนใครทุบพื้นดินอย่างแรง ผมหันไปเห็นดวงตาสีแดงลอยอยู่เหนือพื้นดินจ้องมาที่ผมอย่างหิวกระหาย กลิ่นเน่าเหม็นและความร้อนจากสิ่งนั้นทำให้หายใจไม่ออก ผมตะโกนแต่เสียงตัวเองกลายเป็นเสียงกรีดร้องแผ่วเบา แล้วสิ่งนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ผมรู้ทันทีว่าถ้าก้าวอีกก้าวเดียวผมอาจไม่รอด ผมถอยหลังสุดแรงก้าวพลาดล้มลงกับพื้นเปียกชื้น รากไม้พาดเต็มทางเหมือนจับเท้าผมไว้แน่น ดวงตาสีแดงยังลอยอยู่เหนือผมส่องประกายเหมือนเพชรเลือด เสียงโห่ระแผ่วเบากลายเป็นเสียงก้องสะท้อนในหัวใจ ผมพยายามคลานหนีแต่เหมือนพื้นดินขยับจับร่างผมไว้ ลมเย็นพัดแรงขึ้นกลิ่นเหม็นเน่าผสมกับกลิ่นควันเหมือนไฟเก่า ทันใดนั้นมีมือเย็นชื้นยื่นออกมาจากดินพยายามดึงผมลงไป ใจผมเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ผมส่องไฟฉายอีกครั้งแสงไฟสะท้อนกับวัตถุทองคำที่โผล่พ้นพื้น มันเหมือนสมบัติเรียกให้ผมเข้าไปใกล้แต่ดวงตาสีแดงเตือนความตาย เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งไม่ควรมาที่นี่ ผมรีบลุกขึ้นวิ่งสุดแรงแต่พื้นดินใต้เท้ากลับยุบเป็นหลุมเล็กๆ ดวงตาสีแดงตามมาทุกฝีก้าวเสียงโห่ระก้องอยู่รอบตัว ร่างสูงผอมบางคล้ายเงามืดเคลื่อนเข้ามาใกล้ ผมเห็นฟันแหลมที่ส่องสะท้อนไฟฉาย ทันใดนั้นมือของมันคว้าขาผมรู้สึกถึงแรงดูดมหาศาล ผมกรีดร้องสุดเสียงร่างเหมือนจะถูกดึงลงไปในความมืดใต้ดิน แต่ในวินาทีสุดท้ายผมสะดุดกิ่งไม้ใหญ่ล้มลงหน้าคว่ำ ทุกอย่างรอบตัวกลับสงบเหมือนดงมหากาฬหยุดหายใจ สมบัติและดวงตาสีแดงหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มือของผมเต็มไปด้วยรอยข่วนลึกและกลิ่นเหม็นเน่าติดตัว ผมหายใจแรงเหงื่อเต็มตัวและรู้สึกว่าดงมหากาฬไม่เคยปล่อยใครกลับไปง่ายๆ ผมลุกขึ้นวิ่งออกจากดงโดยไม่หันหลังกลับ แต่ในใจรู้ดีว่ามีบางสิ่งยังตามผมอยู่ คืนเริ่มมืดสนิทขึ้นผมเดินอยู่ริมป่าพร้อมหัวใจที่ยังเต้นแรง แต่สัญชาตญาณบอกว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงใบไม้สั่นไหวราวกับมีใครเดินตามผมหันไปมองแต่ไม่เห็นใคร สายตายังคงหลงเหลือแสงไฟฉายเห็นเพียงร่องรอยเท้าเล็กๆบนพื้นเปียก ความเงียบกลับทำให้ผมหวาดกลัวมากกว่าความมืด ผมเริ่มได้ยินเสียงกระซิบชัดเจนขึ้น กลับไปเถอะ หรือจะไม่รอด กลิ่นเหม็นคละคลุ้งมาอีกครั้งเหมือนใครเอาเน่าเนื้อสดมาไกลๆ ทันใดนั้นเสียงดังปัง ดังขึ้นจากทางซ้ายของผม ผมหยุดหายใจดวงตาสีแดงปรากฏเหนือกิ่งไม้สูงมันจ้องมาที่ผมไม่กระพริบ ผมพยายามวิ่งแต่รากไม้พาดเต็มทางอีกครั้งมือผมขูดกับเปลือกรากไม้จนเลือดซึม เสียงหัวเราะก้องกังวานรอบป่าเหมือนมีหลายตัวผมเริ่มมองเห็นเงาดำเคลื่อนผ่านใบไม้ ความรู้สึกหนาวเย็นจากลมผสมกับความร้อนจากดวงตานั้นทำให้ผิวหนังลุกซู่ ร่างสูงผอมบางปรากฏใกล้ๆมือของมันยื่นออกมาพร้อมเล็บแหลมคม ผมสะดุ้งจนแทบทรุดลมหายใจของมันร้อนเผาใกล้ใบหน้า มันกระซิบใกล้หูผมว่าสมบัติไม่ได้เป็นของเธอ ผมดิ้นพยายามหลบแต่แรงดูดจากใต้พื้นดินเหมือนจะดึงผมลงไป จังหวะนั้นผมเห็นแสงสว่างเล็กๆปรากฏเหนือพื้นดิน ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่ผมคว้าสิ่งนั้นและดึงตัวเองออกจากแรงดูด ร่างเงาดำกรีดร้องดังลั่นเสียงสะท้อนเหมือนป่าอันทั้งดงสั่นสะเทือน ผมวิ่งสุดแรงจนสุดสายตาเห็นทางออกของดงมหากาฬอยู่ไม่ไกล แต่ในใจรู้ดีว่าสิ่งลี้ลับนั้นไม่ได้ตามผมเพียงตัวเดียว เสียงกระซิบยังคงตามมา ราวกับป่าทั้งดงกำลังเตือนให้ผมอย่าแม้แต่หันกลับไป ผมวิ่งสุดแรงเหงื่อผสมฝนทำให้เสื้อผ้าเปียกชุ่ม ใบไม้และกิ่งไม้ตีเข้าหน้าแต่ผมไม่หยุด ดวงตาสีแดงยังลอยตามอยู่ไม่ไกลเสียงหัวเราะก้องสะท้อนรอบตัว ทันใดนั้นผมเห็นทางออกของดงมหากาฬ แต่รากไม้ก้อนใหญ่โผล่ขึ้นกลางทางเหมือนดักผมไว้ มือผมคว้ากิ่งไม้แต่แรงดึงจากใต้พื้นดินดึงร่างผมลง ผมรู้สึกเหมือนกำลังถูกดูดเข้าสู่ความมืด สิ่งนั้นล้อมรอบตัวผมเต็มไปหมดร่างสูงดำทะมึนและดวงตาแดงส่องประกาย กลิ่นเหม็นเน่าครอบคลุมจนแทบหายใจไม่ออก เสียงกระซิบก้องในหัวผมว่านี่คือสมบัติของเรา ไม่ใช่ของเธอ ทันใดนั้นผมเห็นแสงสว่างเล็กๆส่องจากกระเป๋าเก่าที่ผมสะพาย มันเป็นแผนที่เก่าที่ผมตาหาแต่ตอนนี้ส่องแสงเรืองรอง ผมคว้าแผนที่ไว้แน่นเหมือนมันเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยชีวิต ร่างดำพุ่งเข้ามาใกล้ผมก้าวข้ามรากไม้และกระโดดผ่านหลุมเล็ก แรงดูดจากดินทำให้ดินสั่นดังกรอบกราบ ผมตกลงสู่ลำธารเล็กน้ำเย็นชุ่มเต็มตัวแต่ผมยังคงวิ่งต่อ เมื่อผมวิ่งออกจากป่ามาถึงริมถนนเสียงโห่ระและดวงตาสีแดงหายไปทันที ร่างกายสั่นสะท้านเหงื่อและเลือดยังไหลเต็มตัว ผมนั่งลงสูดลมหายใจลึกและรู้สึกถึงความเงียบสงัด แต่ในใจผมรู้ดีว่าสิ่งลี้ลับนั้นยังคงซ่อนอยู่ รอวันที่ใครก็ไม่รู้จะกล้าก้าวเข้าไปในดงมหากาฬอีกครั้ง คืนเงียบสงัดผมยังนั่งอยู่ริมถนนมือสั่นและหัวใจเต้นแรง ลมหายใจเย็นพัดมาจากดงมหากาฬราวกับมีใครเดินตามอยู่ไกลๆ แผนที่เก่าในมือยังส่องแสงวูบวาบราวกับมันมีชีวิต ผมลุกขึ้นและมองไปทางป่าที่ผมเพิ่งหนีมา ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นข้างหู เธอหนีไม่ได้ สมบัติรอเธออยู่ ผมสะดุ้งมองรอบตัวแต่ไม่มีใครอยู่ แสงไฟจากหมู่บ้านอยู่ไม่ไกลแต่ผมรู้สึกว่าดงมหากาฬตามมาทุกฝีก้าว เสียงใบไม้และกิ่งไม้กระทบกันดังขึ้นเหมือนฝีเท้าหลายคู่ กลิ่นเน่าเหม็นกลับมาอีกครั้งผสมกับความชื้นเย็นเฉียบ ผมวิ่งผ่านหมู่บ้านร้างที่เคยอยู่ข้างทางหัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ทุกหน้าต่างทุกซอกมุมเหมือนมีร่างเงาดำมองผมอยู่ แผนที่ในมือส่องแสงแรงขึ้นราวกับบอกเส้นทางบางอย่าง ผมตามแสงนั้นเข้าไปในซากบ้านหลังหนึ่ง ภายในเงียบสนิทมีฝุ่นหนาและกลิ่นเหม็นเน่า ทันใดนั้นแสงไฟฉายสะท้อนกับบางสิ่งบนพื้น มันคือกล่องไม้เก่าแกะสลักลวดลายประหลาดและมีสัญลักษณ์สีแดงคล้ายเลือด มือผมสั่นแต่ก็เปิดกล่องนั้นออก ข้างในมีทองคำและเพชรเก่าแต่ก็มีหนังสือเก่าที่หน้าปกฉีกขาด ทันทีที่ผมแตะหนังสือเสียงหัวเราะก้องสะท้อนทั่วบ้าน ดวงตาสีแดงปรากฏขึ้นอีกครั้งรอบตัวผมเต็มไปด้วยความมืด ผมรู้ทันทีว่าสมบัติไม่ใช่แค่ทองคำแต่เป็นกับดักของดงมหากาฬ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มขยับเหมือนมีชีวิต เสียงกระซิบยังคงก้องอยู่ข้างหู สมบัติเป็นของเรา เธอไม่ควรแตะ ผมถอยหลังแต่ประตูถูกปิดด้วยแรงมหาศาล รากไม้และเงามืดโผล่มาจากพื้นดินผมติดอยู่ในบ้านนั้นเพียงลำพัง หัวใจเต้นแรงร่างกายสั่นจนแทบจะหมดแรง และทันใดนั้น เสียงดังสนั่นเหมือนดินถล่มลงมาครอบรอบตัว ผมรู้สึกว่าถูกดึงเข้าสู่ความมืดลึก สมบัติอาถรรพ์กำลังเรียกผมไปอยู่ใกล้กับมันอย่างไม่ยอมปล่อย ผมตกอยู่ในความมืดสนิทดวงตาสีแดงลอยอยู่เหนือหัว แรงดึงจากพื้นดินทำให้ร่างผมลอยขึ้นช้าๆเหมือนถูกดูดเข้าสู่ขุมนรก เสียงหัวเราะก้องสะท้อนทุกมุมบ้านแผนที่ในมือส่องแสงวูบวาบราวกับมีชีวิต ทันใดนั้นผมเห็นร่างเงามืดสูงใหญ่ปรากฏตรงหน้า มันคล้ายคนแต่ไม่มีหน้าชายเสื้อผ้าเปื้อนดินและเลือด มือแหลมคมยื่นออกมาราวกับต้องการดึงผมเข้าไปในความมืด หัวใจผมเต้นแรงจนแทบระเบิดมือสั่นจนแทบปล่อยแผนที่ ผมจำได้ว่ามีประตูเล็กด้านหลังกล่องไม้ ผมพยายามดึงตัวเองไปยังประตูแต่รากไม้และเงามืดขวางทุกทาง เสียงกระซิบรอบตัวดังขึ้นหลายเสียงพร้อมกัน สมบัติเป็นของเรา ไม่มีใครหนีรอด ผมตัดสินใจเสี่ยงกระโดดเข้าไปในช่องประตูเล็กๆ ร่างมืดพุ่งตามมา แต่ในวินาทีสุดท้ายแสงจากแผนที่สว่างขึ้นอย่างรุนแรง ร่างเงามืดร้องด้วยเสียงแหลมสูงกรีดลั่นเหมือนถูกไฟเผา แรงดูดลดลงผมตกลงสู่พื้นดินด้านนอกบ้าน ผมลุกขึ้นวิ่งออกมาสู่คืนมืดแต่ได้ยินเสียงกระซิบที่ตามหลังว่า เราจะรอ จนกว่าใครสักคนแต่สมบัติอีกครั้ง ดวงตาสีแดงหายไปแต่หัวใจผมยังสั่นรัว แผนที่เก่าในมือเงียบสงบแต่ผมรู้ดี สมบัติอาถรรพ์ไม่ได้ถูกปล่อยไปง่ายๆ ดงมหากาฬยังคงรอผู้กล้าหรือผู้โลภคนต่อไปที่จะกล้าเข้ามา ผมเดินออกจากป่าด้วยร่างสั่นแต่ในใจรู้ดีว่าผมไม่มีวันลืมคืนนี้ คืนที่สมบัติและความตายใกล้กันมากที่สุด ผมกลับมาที่บ้านด้วยร่างสั่นมือยังจับแผนที่เก่าแน่น แต่คืนที่ผ่านมายังคงตามหลอกหลอนผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆในหู ทุกครั้งที่ผมหลับกลิ่นเหม็นเน่าและความมืดเย็นกลับมาเยือน ราวกับดงมหากาฬยังอยู่ในบ้านผมเอง วันต่อมาผมสังเกตว่าทุกครั้งที่แผนที่ส่องแสงจะมีสิ่งแปลกๆปรากฏ รอยเท้าเล็กๆปรากฏบนพื้นดินรอบตัว ของใช้ภายในบ้านขยับไปเองเหมือนมีใครเดินผ่าน ผมพยายามทิ้งแผนที่แต่ทุกครั้งมันกลับปรากฏในมือโดยไม่รู้ตัว คืนหนึ่งขณะที่ผมนอนหลับมีเสียงประตูเปิดและปิดดังขึ้น ผมลุกขึ้นมองเห็นร่างเงามืดปรากฏอยู่มุมห้อง ดวงตาสีแดงส่องประกายอยู่ในความมืดมือของมันยื่นมาหาแผนที่ ผมพยายามตะโกนแต่เสียงออกมาเบาเหมือนถูกกลืนไปกับความมืด ทันใดนั้นแผนที่สว่างขึ้นแรงร่างเงามืดถอยห่าง แต่ก่อนหายไปมันกระซิบด้วยเสียงเย็นเยือก สมบัติเรียกคนต่อไป และเธอยังไม่รอดจากคำสาป ผมรู้แล้วว่าคืนที่ดงมหากาฬเป็นเพียงจุดเริ่มต้น สมบัติอาถรรพ์ไม่เคยถูกปล่อยไป มันจะตามผมไปทุกที่จนกว่าจะเจอผู้กล้าหรือผู้โลภคนใหม่ ผมตัดสินใจเก็บแผนที่ไว้แต่หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เพราะผมรู้ดี สิ่งลี้ลับยังคงรอคอย และไม่เคยยอมแพ้ หลายสัปดาห์ผ่านไปผมพยายามหลีกเลี่ยงทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับแผนที่ แต่สิ่งลี้ลับไม่เคยปล่อยผมไป กลางคืนผมยังได้ยินเสียงกระซิบและบางครั้งก็เห็นดวงตาสีแดงส่องผ่านหน้าต่าง วันหนึ่งผมตัดสินใจเผชิญหน้า ผมเอาแผนที่เก่าออกมาจากลิ้นชัก แสงจากมันสว่างวูบวาบเหมือนเรียกให้ผมกลับไปยังดงมหากาฬ ผมรู้แล้ว สมบัติอาถรรพ์ไม่ได้อยู่ที่ทองคำหรือเพชร มันอยู่ในคำสาปที่รอคนโลภและกล้าเข้ามา ผมกลับไปที่ดงมหากาฬอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพื่อหาแผนที่แต่เพื่อคืนมัน ทุกย่างก้าวผมได้ยินเสียงโห่เราะและกระซิบก้องในป่า รากไม้และเงาเมื่อเคลื่อนไหวรอบตัวผมรู้สึกเหมือนดงทั้งดงมีชีวิต เมื่อถึงจุดที่ผมพบสมบัติครั้งแรก ผมวางแผนที่ลงบนพื้นดิน ทันใดนั้นแสงสีแดงจากแผนที่ระเบิดสว่างทั่วป่าก้องด้วยเสียงกรีดร้อง ดวงตาสีแดงโผล่ขึ้นจากทุกต้นไม้และรากไม้ แล้วทุกอย่างหายไปทันที ดงกลับสงบเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมหันหลังเดินออกมารู้สึกถึงความโล่งใจ แต่แผลใจและความหวาดกลัวยังคงอยู่ในตัว ผมรู้แล้ว สมบัติอาถรรพ์ไม่ได้จบเพียงคืนเดียว มันยังคงอยู่ รอใครอีกคนที่กล้าเข้ามาในดงมหากาฬ และผมสัญญากับตัวเองว่าจะไม่มีวันลืมคืนนี้ คืนที่สมบัติและคำสาปรวมกัน ทำให้ผมรู้ว่าบางสิ่งบนโลกนี้ ไม่ควรถูกค้นพบหลายเดือนผ่านไปผมพยายามใช้ชีวิตปกติ แต่ความรู้สึกว่ามีใครคอยตามไม่เคยหายไป กลางคืนผมยังฝันเห็นดวงตาสีแดงลอยอยู่เหนือหัว เสียงกระซิบยังตามมาในความคิดเรากำลังรอ คนต่อไป วันหนึ่งผมพบจดหมายเก่าซ่อนอยู่ในซอกแผนที่ ตัวอักษรเขียนด้วยหมึกสีแดงคล้ายเลือด ข้อความสั้นๆแต่เย็นเยือก สมบัติไม่ได้จากไป มันเลือกผู้ต่อไปแล้ว ผมรู้ทันที คำสาปยังไม่จบ และใครก็ตามที่พบสมบัติจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับเหมือนที่ผมเคยเจอ ค่ำคืนนั้นผมได้ยินเสียงฝีเท้ารอบบ้าน ร่างสูงผอมบางเคลื่อนผ่านความมืดแผ่นหลังสั่นสะท้าน ดวงตาสีแดงปรากฏบนเพดานห้องสว่างวูบวาบจากแผนที่ มือเย็นชื้นโผล่มาจากพื้นลากผ่านผมอย่างช้าๆ ผมรู้สึกได้ถึงแรงดึงราวกับถูกเรียกให้กลับไปยังดงมหากาฬ ผมก้าวถอยหลังมือยังจับแผนที่แน่น หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา แต่ครั้งนี้ผมมีความรู้สึกว่า สมบัติอาถรรพ์กำลังเรียนรู้ มันไม่เพียงแค่ทดสอบความกล้าแต่ยังเลือกเหยื่อรายใหม่ต่อไป ผมหลับตาสูดลมหายใจลึกและตัดสินใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะเก็บความลับนี้ไว้ เพราะถ้าใครรู้ถึงสมบัติ ดงมหากาฬก็จะตื่นอีกครั้ง และผมรู้ดี คืนหนึ่ง สมบัติอาถรรพ์จะเรียกใครบางคนเข้าสู่ความมืดอีกครั้ง และผมจะไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากรอให้เรื่องนั้นเกิดขึ้น หลายปีผ่านไปชาวบ้านเล่าขานถึงดงมหากาฬ เรื่องเล่าเก่าๆที่ผมเคยเผชิญกลายเป็นตำนานห้ามเข้า แต่สำหรับคิมหนุ่มนักผจญภัยเขาไม่เชื่อเรื่องผีหรือคำสาป คิมถือแผนที่เก่าที่ผมทิ้งไว้ในกล่องเก่า แสงไฟฉายส่องไปในป่าเมื่อทุกก้าวเต็มไปด้วยความเงียบและหมอกหนา เสียงใบไม้สั่นเหมือนใครเดินตามแต่ร่างกายเขาไม่รู้สึกกลัว เขาคิดว่านี่คือความท้าทายและสมบัติรออยู่ตรงหน้า แต่ทันใดนั้นเสียงโห่ร้องแผ่วๆก้องอยู่รอบตัว ดวงตาสีแดงโผล่เหนือกิ่งไม้สูง กลิ่นเน่าเหม็นฟุ้งเข้าจมูกคิมสะดุ้งแต่ยังพยายามเดินต่อ รากไม้พาดเต็มทางเหมือนจับเท้าเขาไว้ เหมือนดงมหากาฬกำลังทดสอบความกล้าของเขา คิมมาถึงจุดเดิมที่สมบัติถูกซ่อน กล่องไม้เก่าอยู่ตรงหน้าแกะสลักลวดลายประหลาด มือของเขาสั่นขณะเปิดกล่องภายในมีทองคำเพชรและหนังสือเก่า ทันใดนั้นแสงสว่างสีแดงพุ่งออกมาจากกล่อง ร่างสูงผอมบางปรากฏขึ้นจากความมืด ดวงตาสีแดงจ้องคิมอย่างหิวกระหาย คิมพยายามวิ่งแต่รากไม้พาดเต็มทาง เสียงกระซิบก้องรอบตัวสมบัติเป็นของเรา ไม่มีใครรอด เขารู้ทันทีว่าสมบัติอาถรรพ์ไม่ได้เปลี่ยนแค่ทองคำมันเลือกเหยื่อรายใหม่ ความมืดค่อยๆกลืนตัวเขาเข้าไป คิมพยายามดิ้นหลุดจากรากไม้ที่พันร่างเขาไว้ แต่แรงดูดจากพื้นดินเหมือนจะดึงเขาลงไปสู่ความมืด ดวงตาสีแดงจ้องเขาไม่กระพริบเสียงหัวเราะก้องสะท้อนในหัวใจ เขารู้สึกเหมือนทุกต้นไม้ทุกกิ่งไม้และทุกเงามืดในดงมีชีวิต มือของคิมยังจับกล่องไม้แน่นแต่ร่างสูงผอมบางยื่นมือเข้ามาใกล้ ทันใดนั้นแสงจากกล่องไม้สว่างจ้าราวกับไฟนรก ร่างเงามืดถอยหลังเสียงกรีดร้องดังสะท้อนทั่วป่า กลิ่นเหม็นเน่าและความร้อนจากดวงตาแดงค่อยๆจางไป คิมก้าวถอยหลังสุดแรงพยายามวิ่งออกจากดง แต่ทุกก้าวเหมือนมีแรงบางอย่างดึงเขากลับมา เขามองไปที่แผนที่เก่าแสงวูบวาบชี้ทางออกอย่างลึกลับ รากไม้และเงามืดพยายามปิดทางแต่เขากระโดดข้ามและล้มตัวลงในลำธาร น้ำเย็นทำให้เขาสะดุ้งแต่เขาไม่สนใจ ทุกย่างก้าวนำเขาออกสู่ถนนริมป่า ทันใดนั้นแสงไฟฉายสะท้อนกับแผ่นหินเก่า เขารู้สึกถึงความโล่งใจแต่ก็รู้ดีว่า สมบัติอาถรรพ์ไม่ได้จบเพียงครั้งนี้ ดงมหากาฬยังคงรอผู้กล้าหรือผู้โลภคนต่อไป และร่างสูงผอมบางกับดวงตาสีแดงยังไม่เคยหายไปไหน มันเพียงแค่รอ เวลาเหมาะสมที่จะปรากฏอีกครั้ง คิมลุกขึ้นสูดลมหายใจลึก มือยังจับแผนที่เก่านั่น เขารู้ดี ว่าความลี้ลับนี้จะตามเขาไปทุกที่ และบางวัน คนต่อไปจะเดินเข้ามาในดงมหากาฬเพื่อพบสมบัติอาถรรพ์และคำสาปที่ไม่มีวันจบ หลายเดือนต่อมามีนักผจญภัยคนใหม่ชื่อมิรา เธอพบแผนที่เก่าที่คิมเคยเก็บไว้ในห้องเก็บของ แสงไฟจากแผนที่สว่างวูบวาบราวกับเรียกให้เธอออกเดินทาง แม้เธอไม่เชื่อเรื่องคำสาปแต่ความอยากรู้และความโลภทำให้เธอออกตามหา มิราก้าวเข้าไปในดงมหากาฬ หมอกหนาปกคลุมทุกย่างก้าว เสียงใบไม้สั่นและกิ่งไม้กระทบกันราวกับมีใครเดินตาม เธอเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ นี่ไม่ใช่ของเธอ อย่าแตะ แสงไฟฉายสะท้อนกับโครงไม้เก่า ดวงตาสีแดงปรากฏเหนือกิ่งไม้สูง รากไม้พาดเต็มทางทุกย่างก้าว มิรารู้สึกถึงแรงดึงจากพื้นดินเหมือนดงทั้งดงมีชีวิต เธอพบกล่องไม้เก่าอีกครั้ง มือสั่นขณะเปิดกล่องภายในมีทองคำเพชรและหนังสือเก่า ทันใดนั้นแสงสีแดงพุ่งออกจากกล่อง ร่างสูงผอมบางปรากฏขึ้นจากความมืด ดวงตาสีแดงจ้องเธออย่างหิวกระหาย มิราพยายามวิ่งแต่พื้นดินและรากไม้พยายามดึงเธอเข้าหากลางป่า เสียงกระซิบก้องรอบตัวว่าสมบัติเลือกแล้ว ไม่มีใครรอด ความมืดค่อยๆกลืนร่างเธอเข้าไป ทันใดนั้นแผนที่สว่างขึ้นแรงเหมือนมีชีวิต เธอคว้ามันไว้แน่นแสงวูบวาบชี้ทางออก แต่เธอรู้ดี ดงมหากาฬและสมบัติอาถรรพ์ยังไม่ปล่อยใครไปง่ายๆ และคืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความสยองครั้งใหม่ มิราก้าวช้าๆผ่านหมอกหนาทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยเสียงครืดคราดของใบไม้ ดวงตาสีแดงลอยเหนือกิ่งไม้สูงจ้องเธอไม่กระพริบ รากไม้พาดเต็มทางเหมือนดึงเธอกลับเข้าไปในความมืด เสียงกระซิบก้องสะท้อนรอบตัวว่าสมบัติเลือกแล้ว ไม่มีทางหนี เธอพยายามคลานเข้าไปยังกล่องไม้เก่า แสงไฟจากแผนที่สว่างวูบวาบราวกับบอกทางให้เธอ แต่ทันใดนั้นเสียงโห่ร้องดังลั่นทุกต้นไม้ ร่างสูงผอมบางปรากฏจากความมืดมือยื่นเข้ามาใกล้กล่อง มิราใจเต้นแรงมือสั่นแต่เธอยังจับกล่องแน่น ทันใดนั้นแผนที่สว่างจ้าอย่างรุนแรง ร่างเงามืดกรีดร้องด้วยเสียงแหลมสูง แรงดูดจากพื้นดินลดลงชั่วขณะเธอสามารถถอยหลังและหลบออกจากรากไม้ได้ เธอวิ่งสุดแรงผ่านดงมหากาฬ หมอกหนาและความมืดเหมือนจะกลืนเธออีกครั้ง แต่แสงจากแผนที่ชี้เส้นทางออกจากป่า ร่างสูงผอมบางและดวงตาสีแดงหายไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเธอออกมาถึงริมถนนกลิ่นเหม็นและเสียงหัวเราะหายไป แต่หัวใจของมิรายังเต้นแรง เธอรู้ดี สมบัติอาถรรพ์ยังไม่ปล่อยใครไปง่ายๆ และคืนนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสยองครั้งใหม่ มิรายังคงถือแผนที่แน่นรู้ดีว่าดงมหากาฬและคำสาปจะตามเธอไปทุกที่ และวันหนึ่ง คนต่อไปจะกล้าเข้ามา เพื่อพบสมบัติอาถรรพ์และความตายที่รออยู่ในความมืด หลายปีผ่านไปเรื่องราวของดงมหากาฬกลายเป็นตำนาน ไม่มีใครกล้าเข้าไป เว้นแต่ไอรา นักสำรวจหญิงผู้ชื่นชอบความลึกลับ เธอเจอแผนที่เก่าที่มิราทิ้งไว้ แสงไฟจากแผนที่ส่องวูบวาบเหมือนเรียกเธอไปยังดงมหากาฬ ไอราก้าวเข้าไปในป่าหมอกหนาและความเงียบรอบตัว ทุกกิ่งไม้และใบไม้สั่นราวกับมีใครเดินตาม ทันใดนั้นเสียงกระซิบเย็นเยือกดังขึ้น อย่าแตะ สมบัติไม่ได้เป็นของเธอ เธอหัวเราะเบาๆแต่หัวใจเต้นแรง เมื่อเธอพบกล่องไม้เก่าแสงไฟจากแผนที่สว่างจ้า ทองคำเพชรและหนังสือเก่าปรากฏอยู่ในกล่อง ร่างสูงผอมบางปรากฏขึ้นจากความมืด ดวงตาสีแดงจ้องไอราอย่างหิวกระหาย ไอราพยายามถอยหลังแต่รากไม้พาดเต็มทาง แรงดูดจากพื้นดินดึงเธอเข้าหากลางป่า เสียงกระซิบก้องว่าสมบัติเลือกแล้ว ไม่มีใครรอด เธอจับแผนที่แน่นแสงวูบวาบชี้ทางออก ร่างเงามืดกรีดร้องด้วยเสียงแหลมสูง ไอรากระโดดข้ามรากไม้และตกลงในลำธารเล็ก น้ำเย็นสถานตัวแต่เธอยังวิ่งต่อไป เมื่อเธอออกมาถึงริมถนนความมืดและเสียงหัวเราะหายไป แต่ไอรารู้ดี ดงมหากาฬยังรอผู้กล้าหรือผู้โลภคนต่อไป สมบัติอาถรรพ์ไม่เคยหายไป มันเพียงแค่รอ วันที่ใครสักคนกล้าเข้ามาอีกครั้ง ไอราก้าวช้าๆผ่านดงมหากาฬหมอกหนาปกคลุมทุกย่างก้าว ดวงตาสีแดงลอยอยู่เหนือกิ่งไม้สูงจ้องเธอไม่กระพริบ เสียงกระซิบก้องสะท้อนรอบตัวสมบัติเลือกแล้ว ไม่มีทางหนี รากไม้พาดเต็มทางทุกก้าวมือของไอราจับกล่องไม้แน่น ทันใดนั้นแสงสีแดงพุ่งออกจากกล่องสว่างจ้า ร่างสูงผอมบางปรากฏขึ้นจากความมืดมือแหลมคมยื่นเข้ามาใกล้ ไอราพยายามถอยหลังแต่แรงดูดจากพื้นดินดึงเธอเข้าหากลางป่า เสียงโห่เราะก้องสะท้อนทุกต้นไม้ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มขยับเหมือนมีชีวิต ดวงตาสีแดงใกล้เข้ามาทุกที ทันใดนั้นแผนที่เก่าสว่างวูบวาบอย่างแรง ร่างเงามืดถอยหลังเสียงกรีดร้องแหลมสูงก้องทั่วป่า แรงดูดลดลงชั่วขณะเธอสามารถวิ่งออกจากรากไม้และหลบหลีกได้ ไอราวิ่งสุดแรงผ่านดงมหากาฬ หมอกหนาและความมืดพยายามกลืนเธออีกครั้ง แต่แสงจากแผนที่ชี้ทางออกจากป่า ร่างสูงผอมบางและดวงตาสีแดงหายไปทันที เมื่อเธอออกมาถึงถนนริมป่ากลิ่นเหม็นและเสียงหัวเราะหายไป แต่หัวใจของไอรายังคงเต้นแรง เธอรู้ดี สมบัติอาถรรพ์ไม่ได้จบเพียงครั้งนี้ ดงมหากาฬยังรอผู้กล้าหรือผู้โลภคนต่อไป ไอราจับแผนที่แน่น รู้ดีว่าคำสาปและความลี้ลับจะตามเธอไปทุกที่ และวันหนึ่ง คนต่อไปจะเข้ามา เพื่อพบสมบัติอาถรรพ์และความมืดที่รออยู่ในดงมหากาฬ หลายปีต่อมาเรื่องราวของดงมหากาฬยังคงถูกเล่าขานเป็นตำนาน แต่สำหรับเลโอหนุ่มนักล่าสมบัติเขาไม่เชื่อเรื่องคำสาป เขาเจอแผนที่เก่าที่ไอราทิ้งไว้ แสงไฟจากแผนที่สว่างวูบวาบเหมือนเรียกเขาไปยังดงมหากาฬ เลโอไม่ลังเลก้าวเข้าไปในป่าหมอกหนา เสียงใบไม้สั่นและกิ่งไม้กระทบกันราวกับมีใครเดินตาม ทันใดนั้นเสียงกระซิบเย็นเยือกดังขึ้น อย่าแตะ สมบัติไม่ได้เป็นของเธอ ไม่มีใครรอด แต่เลโอก้าวต่อไปด้วยความอยากรู้ เขาพบกล่องไม้เก่าอีกครั้ง มือของเขาสั่นขณะเปิดกล่องภายในมีทองคำเพชรและหนังสือเก่า ทันใดนั้นแสงสีแดงพุ่งออกจากกล่อง ร่างสูงผอมบางปรากฏขึ้นจากความมืด ดวงตาสีแดงจ้องเลโออย่างหิวกระหาย เลโอพยายามถอยหลังแต่รากไม้พาดเต็มทาง แรงดูดจากพื้นดินดึงเขาเข้ากลางป่า เสียงกระซิบก้องว่าสมบัติเลือกแล้ว ไม่มีใครรอด เขาจับแผนที่แน่นแสงวูบวาบชี้ทางออก ร่างเงามืดกรีดร้องด้วยเสียงแหลมสูง เลโอวิ่งสุดแรงผ่านหมอกหนาและความมืด แต่เขารู้ดี ดงมหากาฬยังรอผู้กล้าหรือผู้โลภคนต่อไป สมบัติอาถรรพ์ไม่เคยหายไป มันเพียงรอ ใครสักคนที่จะเข้ามาอีกครั้ง เลโอยืนอยู่ที่ปากดงมหากาฬมือยังจับแผนที่เก่านั่น เขาหายใจแรงแต่คราวนี้ไม่ได้เต็มไปด้วยความโลภ เขารู้แล้ว สมบัติอาถรรพ์ไม่ใช่ทองคำหรือเพชร มันคือคำสาปที่จับจิตใจผู้ใดผู้หนึ่งให้เข้าไปสู่ความมืด เขามองไปยังดงที่เคยฆ่าชีวิตและความกล้าหาญของคนหลายคน รากไม้พาดเต็มทางกิ่งไม้สั่นราวกับมีชีวิต แต่ดวงตาสีแดงและเสียงหัวเราะหายไป ดงมหากาฬเหมือนสงบลงชั่วคราวรอใครสักคนในอนาคต เลโอวางแผนที่ลงบนพื้นดิน เขาก้าวถอยหลังออกมาพร้อมรู้สึกถึงแรงบางอย่างค่อยๆคลายออกจากร่าง ลมเย็นพัดผ่านมาราวกับดงมหากาฬส่งสัญญาณ ว่า คืนนี้เขารอดแล้วแต่คำสาปยังคงอยู่ เมื่อเขาออกมาถึงถนนริมป่า ความมืดและความเงียบสงบลงอย่างน่าประหลาด เลโอสูดลมหายใจลึกมองกลับไปยังป่า แล้วก้าวเดินต่อไปด้วยหัวใจที่หนักแน่นกว่าเดิม เขารู้ดี สมบัติอาถรรพ์ยังคงรอผู้กล้าหรือผู้โลภ และดงมหากาฬจะไม่เคยปล่อยใครจากมันง่ายๆ แต่สำหรับเขา คืนนี้เขารอด และคำสาปก็ยังคงอยู่ รอคอยวันที่ใครอีกคนกล้าเข้ามา